ไม่สูงค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องตั้งหลาย ตอนนี้ติ๋มมาเยี่ยมแม่นะคะ ไม่ได้เจอกันเวลานาน7 ปีเข้า8 ปีแล้วนะคะ วันนี้ติ๋มพาทุกคนมาเยี่ยมแม่นะคะ ติ๋มไม่ได้เจอแม่เป็นเวลานานนะคะ ประมาณ7 ปีเข้า8 ปีแล้วค่ะ ก็เลยถ่ายหมู่บ้านให้ทุกคนดูเล็กน้อยนะคะ หมู่บ้านนี้เขาเรียกหมู่บ้านหนองลาวนะคะด้านหลังติ๋มก็จะมีหนองอยู่กลางบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพี่ชายที่แม่พักอยู่นะคะ ทั้งหมดมีกัน5 คนพี่น้องนะคะ พี่ชายอยู่นี่คนเดียวนะคะ อยู่ประเทศไทย4 คนพี่น้องค่ะ สมัยก่อนแม่ก็จะไปๆมาๆเชียงรายนะคะ ตอนนี้แกแก่มากแล้วปล่อยไม่ได้นะคะ ก็เลยมาหาแกโกไม่มีโอกาสได้เห็นแกอีกนะคะ ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ที่นี่เขาจะทำการเกษตรนะคะทำไร่อ้อยข้าวโพดนะคะ เป็นข้าวสอบอยู่ด้านหลังติ๋มนี่ก็จะเป็นข้าวโพดที่เขาเก็บมาจากไร่ยังไม่ได้ขายนะคะ ทำไร่ทำนากันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนแล้วค่ะ มาเก็บผักจีไปใส่ข้าวซอยนะคะ หลานๆก็มาด้วยแล้วลือมากเลยนะคะ เป็นสวนกระเทียมนะคะ เขาก็ปลูกทุกอย่างนะคะ มีผักกาดนะคะ หอมแดง ผักจีนะคะ ยอดโถนันเตานะคะ อันนี้พี่สะใภ้นะคะ อันนี้ยอดโถนันเตานะคะ ใส่ข้าวซอยอร่อยมากเลยค่ะ จะเอาไปกินกับน้ำพริกสดๆก็ได้นะคะ เอาไปผัดใส่น้ำมันหอยก็อร่อยดีค่ะ มาดูผักกาดกันนะคะ โหใหญ่มากเลยค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนมาสวนก็จะมีประมาณนี้นะคะ วันนี้ครัวคุณติ๋มลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วย